สวัสดี สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดีเด้อ พี่น้องมาเด้อ มากินทอดปลาทูนะพี่น้อง <laughs> ทอดปลาทูพี่น้อง มากินข้าวนำเด้อพี่น้อง กำลังทอดปลาทูพี่น้องจ๋า ทั้งใกล้ทั้งไกล สบายดี สบายดีเด้อ เสร็จแล้วพี่น้อง ทอดปลาทูพี่น้อง <laughs> เบิ่งปลาทูเนี่ยพี่น้อง ตัวใหญ่โพด <laughs> ปลาทูตัวใหญ่กระดักกระดอพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ มองปลาทูมาผ่านเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องมากินข้าวนำเฮา อันนี้แกงอันนั้นพี่น้อง แกงไตปลาเหลือวันก่อนก็เลยเอามากินพี่น้อง แกงไตปลา มาพี่น้องกินข้าวนำเฮาเด้อ ทุกคนมากินข้าวนะพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ๋า แกงไตปลาที่เหลือ แล้วก็ทอดปลาทูตัวใหญ่โพด เป็นตากินบ่หมดเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วก็กินกับมาพี่น้อง แตงกวา มาพี่น้อง มากินข้าวนำเฮา มาเด้อ มาเด้อ มาจ้าพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำเฮา มาเด้อพี่น้อง โอ้ย แมงวันพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำเฮาเด้อ แมงวันพี่น้อง คือเฮาก็อาบน้ำอยู่นะ แมงวันนี่ โอ้ย มาพี่น้องกินข้าวนำเฮา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อทุกคน กินข้าวนำเฮา